หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นชินเนาะว่าไลฟ์นี้มีไว้เพื่ออะไรนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับก็จะมีไว้เพื่อคุยพูดจาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนปัญหาเกี่ยวกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น การไลฟ์บน Facebook ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นการทำ YouTube ก็ดีนะครับวันนี้นะครับก็เลยอยากจะเอามาคุยเรื่องเกี่ยวกับการทำ YouTube เพราะว่าเราอยู่กับอุปกรณ์ไลฟ์และก็เทคนิคการไลฟ์มาหลายวันแล้วเนาะดังนั้นนะครับหลายๆคนที่จะเริ่มทำ YouTube เราอาจจะเข้า YouTube แต่เป็นในฐานะผู้ชมแล้วก็ไม่ได้มีการล็อกอินนะครับวิธีการที่เอามาให้ดูกันในวันนี้นะครับทำบนคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับเพราะว่าลุงกันเองไม่ค่อยศรัทธาในการที่จะแบบใช้แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือเพราะว่ามันมีโอกาสผิดพลาดสูงเนื่องจากหน้าจอมันเล็กแล้วชุดคำสั่งต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เทียบเท่ากับบนคอมพิวเตอร์นะครับเอ่อให้สังเกตที่มุมเห็นลูกศรไหมตรงนี้ครับลงชื่อเข้าใช้งานหลายๆคนที่เข้ามารับชม YouTube มักจะไม่ได้ลงชื่อใช้งานนะครับอาจจะรู้สึกว่าเออมันไม่เห็นจำเป็นเลยก็กูมีหน้าที่เข้ามาดูจะมาบังคับอะไรกันนักกันหนาในการที่ลงชื่อใช้งานคืออะไรวะซึ่งจริงๆก็โอเคถ้าเราดูเราเป็นคนดูอ่ะจริงๆเราไม่ต้องแคร์อะไรเลยนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งนะเราเกิดอยากจะมีช่องขึ้นมาคุณไม่สามารถที่จะสร้างช่องมาโดยปราศจาก username หรือว่า account ได้นะครับถ้าใครที่ใช้งาน YouTube ทุกวันนะครับยังไงก็ขอให้ได้มี account YouTube ติดตัวไว้หน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในวันหน้าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราอยากจะนึกทำอะไรก็แล้วแต่นะครับข้อดีของการมี account YouTube คืออะไรรู้ไหมในฐานะที่เราเป็นผู้ชมเราสามารถใช้ว่าฟังก์ชันประวัติการเข้าชมซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับวิดีโอที่เราเคยดูนะครับเราก็ดูแล้วดูผ่านแต่ถ้าเราคิดจะย้อนกลับมาอีกทีบางทีเราก็จำไม่ได้แต่ถ้าเรามี account ของ YouTube เนี่ยมันจะช่วยให้ระบบของ YouTube นะครับจดจำประวัติที่เราเข้าชมได้อันนี้คือข้อดีในฐานะของผู้ชมเลยนะแล้วก็ถ้าเรามีช่องที่แบบเราดูประจำอย่างเงี้ยครับเราก็จะต้องเข้าไปดูในเรื่องของการติดตามซึ่งแน่นอนครับถ้าเราไม่มี Account YouTube เราก็ไม่สามารถกดติดตามใครได้แล้วก็จะไปย้อนดูช่องที่เราชอบชอบเนี่ยก็ต้องคอยมาค้นหาทุกๆครั้งไปนะครับอันนี้คือข้อดีสองข้อที่ในฐานะของเป็นคนชมนะยิ่งถ้าเรามาทำเป็นยูทูบเบอร์นะครับหรือคิดจะทำช่อง YouTube อันนี้ก็ยิ่งเป็นเรื่องสำคัญใหญ่ดังนั้นนะครับวันนี้ลุงกันก็เลยเอาวิธีการสมัครเข้า Account ของ YouTube นะครับมาฝากทุกๆคนกันเนาะสำหรับขั้นตอนนะครับก็ให้เราตั้งต้นจากหน้าแรกเลยเนาะ YouTube สำหรับเพื่อนๆที่งงว่าเอ้ยทำไม YouTube ของลุงกันมีอะไรแปลกๆอันนี้คือออปชันเสริมนะครับซึ่งโดยปกติแถบเครื่องมือพวกนี้นะครับของ ทุกๆคนจะไม่มีนะครับ แต่อันนี้มันเป็นแอปพลิเคชันเสริมซึ่งใส่ลงไปบน Chrome นะครับ เอาไว้ตรวจเช็ค สำหรับชาวยูทูบเบอร์เดี๋ยววันหลังจะเอามาสอนที่ คืออนุมานเอาว่าปัจจุบันถ้าสมมุติทุกคนเข้าช่อง YouTube แล้ว จะไม่มีอีตัวสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ มันก็จะถามว่าเราจะลงชื่อเข้าใช้งานไหมเอ่อให้ทุกคนเข้ามาที่สร้างบัญชีครับ ก็เลือกเป็นสำหรับตัวเองเนาะ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เรากรอกชื่อนามสกุลเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีผลต่อเนื่องไปกับ Google AdSense สำหรับเปิดสร้างรายได้ บางคนรู้สึกว่า เฮ้ย ข้อมูลตรงนี้นะจ๊ะ มันเป็นข้อมูลส่วนตัวกูไม่ให้มึงหรอก เออ มันก็เป็นอีโก้ส่วนตัวของแต่ละคนเนาะ ซึ่งอันนี้ลุงกันก็ไม่ได้บังคับนะว่าจะต้องกรอกข้อมูลจริงๆ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับ ทุกคนอยากจะเปิดสร้างรายได้กับ YouTube ขึ้นมาคุณต้องมาแก้ไขบัญชีส่วนนี้อีกนะ เพราะว่าเวลาลิงก์กับ AdSense คุณจะต้องส่งเลขที่บัญชีธนาคารเข้าไปในระบบ AdSense นะครับ เพื่อที่จะโอนเงินกลับมา ถ้าคุณหวงข้อมูลนักหนา Google มันก็จะหวงเงินกับคุณ มันก็จะไม่จ่ายเงินให้คุณ เวลาที่คุณเอาเลขที่บัญชีเข้าไปเนี่ยมันจะเทียบเลยนะว่าชื่อบน Google กับชื่อบนระบบ Google AdSense ที่ทำระบบจ่ายเงินเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่า สุดท้ายคุณก็ต้องมาเปลี่ยนชื่อนามสกุลในนี้อีกที ซึ่งขั้นตอนก็ค่อนข้างยุ่งยากลุงกันเนี่ยสร้างไปแล้วนะครับเป็น Account หลักซึ่งกรอกชื่อนามสกุลจริงเข้าไปนะครับ ดังนั้นในช่องนี้ก็จะกรอกเป็นไก่กาหมาแมวได้ กรอกต้นไม้ใบหญ้าได้นะจ๊ะ สร้างบัญชี Gmail แทน Chicken Tree นะ แล้วก็รหัสผ่าน สร้างรหัสผ่าน จากนั้นก็ไปถัดไปนะครับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ไม่บังคับ ที่อยู่อีเมลสำรองก็ไม่บังคับ แล้วก็วันเดือนปีเกิด เหตุผลที่ขอข้อมูลนี้เห็นไหม เขาขอเพื่ออะไร เขาขอเพื่อเอาไว้ยืนยันตัวตนผลประโยชน์win-win นะ คือ YouTube อยากจะ คือเขาก็อยากได้ข้อมูลเราเก็บเอาไว้แหละ เพื่อที่จะได้ส่งโฆษณามาได้ ก็จะเข้าสู่หน้านี้ยอมรับไปเลยนะ ย้อนกลับมาที่หน้านี้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ก็จะได้เป็นนี่มาแล้ว ก็คือมันจะ auto login เข้าให้เลยนะครับ ถามว่าปลอดภัยไหมขั้นตอนนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ ทุกคนต้องเข้าไปเปิดระบบรักษาความปลอดภัยด้วยการ ใส่อีเมลสำรอง แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือ เพื่อให้ทุกครั้งนะครับที่มีการล็อกอิน Google จะส่ง one time password นะครับกลับมาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการป้องกันการถูกแฮ็กหรือว่าถูกขโมยข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญ ซึ่งเมื่อกี้ลุงกันข้ามไปคือลุงกันไม่ได้ ใส่ตัวของเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลสำรองลงไป เพราะคิดว่า e chicken ไก่กาอันเนี้ยจะไม่ใช้เดี๋ยวก็คงจะเข้าไปลบนะครับ Account นี้ทิ้งไป แต่วันนี้เอามาทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ พอเข้ามาดูตรงนี้นะครับ เราจะเห็นแล้วว่าจัดการบัญชี Google ซึ่งตอนนี้นะครับ เราจะมีชื่อของเราเป็น Chicken นาย Chicken นามสกุล โอ ที ในไก่ต้นไม้แก่นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นช่อง YouTube ที่พร้อมที่จะสร้าง คือสามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอได้เลยนะครับ เนี่ยปุ่มอัปโหลดวิดีโอขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นปุ่มรูปวิดีโอตรงนี้ที่เห็นตาม cursor ที่ชี้ไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นเนี่ย YouTube ที วี YouTube สารพัด YouTube Academy คือสอนการใช้งาน YouTube เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอนะครับ แล้วก็สร้างช่อง YouTube เป็นของตัวเอง แต่ลุงกันก็ไม่แนะนำนะครับที่จะให้อัปโหลดวิดีโอลงไปบนช่อง YouTube ที่ผูกกับ Account ตรงคือนายนายไก่ต้นไม้แก่ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นช่องบัญชีหลักจะไม่สามารถโอนย้ายถ่ายเท แล้วมีข้อจำกัดในการเราจะไม่สามารถใส่แอดมินเพิ่มคนอื่นให้เข้ามาจัดการกับช่องเราได้ อันนี้คือต้องเผื่อไว้ในอนาคตนะว่าเราอาจจะมีทีมงานเพื่อคอยช่วยเราตรวจตา ให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่สร้างช่องตรงนี้นะครับ อันนี้จำไว้นะ keyword คือช่องบัญชีหลัก ส่วนช่องที่เราจะสร้าง YouTube คือให้เข้ามาที่สร้างช่อง เขาก็จะมี pop-up ขึ้นมาว่าเริ่มต้นเส้นทางการเป็น creator นะครับ ก็เริ่มต้นการใช้งาน ก็คือใช้ชื่อนาย Chicken โอ ทรี นะครับ กับใช้ชื่อที่กำหนดเอง ซึ่งในอันนี้นะครับ จะเป็นการสร้างช่องโดยใช้ข้อมูลของแบรนด์ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือช่องบัญชีหลักนะครับ ซึ่งลุงการบอกว่าทุกคนอย่าสร้างในช่องนี้ ดังนั้นช่องนี้ไม่เลือกนะครับ ช่องนี้คือการสร้างช่องจากช่องนายไก่ต้นไม้แก่นะ ดังนั้นเราจะมาเลือกในช่องว่าใช้ชื่อที่กำหนดเองนะครับ จากนั้นก็เลือกเข้าไป ซึ่งการสร้างชื่อช่องในโหมดนี้เขาจะเรียกว่าช่องแบรนด์นะครับ เราก็สร้างไปช่องนายไก่กาอาราเล่ อันนี้จะเป็นแบรนด์แล้วนะครับ จะเป็นช่องที่อยู่ภายใต้อีเมลหลัก แต่ไม่ใช่ช่องหลักนะ ยอมรับนะครับว่าฉันเข้าใจกำลังสร้างบัญชี Google ใหม่ที่มีการตั้งค่าเฉพาะบัญชี จากนั้นก็กดสร้างเลยครับ ระบบก็จะมีการประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะได้ช่องนายไก่กาอาราเล่มาแล้วนะครับ keyword ที่หนึ่งคือช่องช่องบัญชีหลัก ซึ่งก็คือช่อง Chicken โอ ทรี นะครับ กับสองนะครับคือช่องแบรนด์ ช่องแบรนด์ตอนนี้เรามีแบรนด์แล้วคือช่องนายไก่กาอาราเล่นะครับ ทีนี้แหละเราเขาก็จะบอกว่าให้เราอัปโหลด Picture อัปโหลด Picture คืออะไร อัปโหลด Picture คือโลโก้ช่อง ไฟล์ที่จะอัปโหลดขึ้นไปจะเป็น พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น JPEG ก็ได้ ก็คือให้เราออกแบบโลโก้ ถ้าใครยังไม่มีก็ข้ามไปก่อนยังไม่ต้องใช้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีช่องที่ให้ tell viewer about your channel ก็คือใส่รายละเอียดไป เราก็จะใส่บรรยายไปว่าฉันเป็นใครมาจากไหนทำไมฉันถึงมีช่อง YouTube blah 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 อยากบอกอะไรก็บอกไปนะครับ เป็นภาษาอะไรก็ได้ที่เราต้องการใช้ จากนั้นก็ set up later ถ้าเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรบนนี้ก็ set up later ไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะได้ช่องนายไก่กาอาราเล่มาแล้วเป็นช่องของเรานะครับ คือช่องแบรนด์แล้วนะจ๊ะ ทีนี้เมื่อทุกคนเข้ามาดูที่ตัว Account นะครับในของนายไก่กาอาราเล่ทุกคนจะเห็นว่ามันมีเมนูสลับบัญชีขึ้นมาคืออะไร เมนูสลับบัญชีนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปดูนะครับ ทุกคนจะเห็นว่า จะมีส่วนบนเนี่ยครับ chicken tree ศูนย์ศูนย์หนึ่ง at gmail dot com คือ Google Account ส่วนนายไก่กาอาราเล่เป็นช่อง YouTube ที่ถูกสร้างขึ้นมา อันนี้เป็นช่องแบรนด์นะครับ ส่วนช่องที่เป็น Chicken Tree Chicken โอ ทรี จะไม่มีช่อง เพราะเมื่อสักครู่เราไม่ได้สร้างช่อง ก็คือนายไก่กาอาราเล่จะเป็นบัญชีแบรนด์ ส่วน Chicken โอ ทรี เป็นช่องบัญชีหลัก ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ confirm ไปว่าเราจะเปิดช่องภายใต้ชื่อ Chicken โอ ทรี ถ้ามาเปิดช่องใน Chicken โอ ทรี จะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อช่องได้นะจ๊ะ มันก็จะเป็นชื่อช่อง Chicken โอ ทรี ตามชื่อนามสกุลที่เรากรอกไปนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นวิธีการสร้างแล้วก็ตรวจเช็คว่าภายใต้อีเมลของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งหลักๆเลยนะครับก็คือมีเนี่ยที่เราสมัครเข้าระบบของ Google แล้วก็ YouTube ซึ่ง Chicken โอ ทรี ก็จะถูกไปใช้สร้างใน Google AdSense ซึ่งเป็นระบบจ่ายเงินของ YouTube เช่นกันจ้ะ ดังนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานเบื้องต้นในการที่เราจะเปิดสร้างช่อง YouTube เป็นตัวของเราเองนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะ น่าจะแยกออกแล้วว่าช่องบัญชีหลักคืออะไร ช่องบัญชีแบรนด์คืออะไร แล้วทำไมต้องสร้างช่องแบรนด์นะครับ ในกรณีที่เรามีอีเมลของ Gmail อยู่แล้ว มี Account YouTube อยู่แล้ว แล้วเคยอัปโหลดวิดีโอไปบน YouTube อยู่แล้วเนี่ย แล้วถ้าจะทำช่อง YouTube ต่อ ให้ทุกคนเข้ามาเช็คที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่สลับบัญชี เช็คดูก่อนว่าตัวของช่องเป็นช่องแบรนด์ หรือว่าเป็นช่องบัญชีหลัก ซึ่งถ้าเป็นช่องบัญชีหลักนะครับ ไม่แนะนำให้ทำช่อง YouTube บนอันนี้ เพราะมันระบบการจัดการมันผูกขาดอยู่กับเราคนเดียว ข้อดีเพียงอย่างเดียวคือ ถ้าเป็นช่องบัญชีหลักไม่ต้องกลัวคนขโมย เพราะมันผูกติดกับอีเมลเราถาวร แต่ถ้าเป็นนายไก่กาอาราเล่ซึ่งเป็นบัญชีแบรนด์เราสามารถขายช่องได้โดยไม่ต้องขายอีเมลไปด้วย คือมีการเปลี่ยนแปลงอีเมลภายในช่องได้นะครับ โยนไปที่อื่นได้ แต่ว่าถ้าเป็นช่อง Chicken โอ ทรี เนี่ย มันจะเป็นชื่อนามสกุลของเรา จะไม่สามารถเปลี่ยนอีเมลในช่องนี้ได้นะครับ ดังนั้นก็คือจะขายช่องหรือว่ายกช่องต่อให้ลูกหลานเหลนโหลนได้ภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย เออไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นข้อสำคัญบทแรกของการเข้ามาใช้งาน YouTube ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมทุกคนจะต้องมีเอ่อ YouTube Account นะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นในฐานะผู้ชม แม้ว่ามันจะได้ประโยชน์แค่เรื่องของการเข้าไปดูประวัติการรับชมกับการดูประวัติการติดตาม ถ้าวันหนึ่งที่เราจะต้องเข้ามาเป็นผู้สร้างคอนเทนต์หรือว่าอยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์ขึ้นมา อันเนี้ยการมี Account ติดตัวไว้มันก็ไม่เสียหลายเนาะก็เอาเป็นว่าอันนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องราวที่เอามาแบ่งปันกันในวันนี้เนาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับ แต่ถ้าใครมี Gmail อยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะเข้า YouTube แล้วก็ใช้ Gmail ที่เรามีอยู่นั่นแหละ ล็อกอินเข้ามาที่ YouTube ได้เลยเราก็จะได้บัญชีหลักของ YouTube นะครับ มีคนถามมาเหมือนกันว่าสามารถใช้ Hotmail ลงทะเบียนเป็น บัญชี YouTube ได้ไหม จริงๆ ได้เหมือนกันครับ ถ้าเรากรอกอีเมลเดิมไม่ว่าจะเป็น Hotmail Yahoo หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ anything anyway นะครับที่เรามีอยู่สามารถทำได้ทั้งนั้น แต่ความสะดวกสบายในการ sync ข้อมูลระหว่าง Google Account มันจะผิดกันนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครที่ ยังไม่มี Gmail ขอแนะนำว่าให้สมัครเอาไว้ใช้งาน YouTube ไม่ว่าวันนี้นะครับคุณจะเป็นในฐานะผู้ชมอย่างเดียว หรือว่าวันนี้เริ่มต้นสนใจทำ YouTube แล้วนะครับ ยังไงซะ อย่างน้อยในชีวิตควรจะมี Gmail นะครับติดตัวไว้สักหนึ่ง Account นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาสาระล้วนๆเนาะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามคอนเทนต์ในวันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองก็อย่าลืมย้อนดูเนาะว่าเบื้องต้นวันนี้บทที่หนึ่ง เกี่ยวกับการสร้างช่อง สรุปให้ฟังทีนึง ช่องบัญชีหลัก ช่องบัญชีแบรนด์ต่างกันยังไง แล้ววิธีตรวจเช็คนะครับว่าบัญชี YouTube ที่เรามีอยู่เนี่ยมันเหมาะที่จะสร้างช่อง YouTube บนนั้นเลยหรือเปล่า เหมาะที่จะอัพวิดีโอลงไปเลยหรือเปล่า ก็ให้ไปตรวจเช็คดูนะครับ จะได้ไม่หลงทางนะครับ แล้วก็สามารถตรวจเช็คได้ อย่าลืมนะเเดี๋ยวดูคอมเมนต์หน่อยดีกว่าว่าวันนี้มีใครเข้ามาคุยบ้าง ก็อันนี้ช่วงสาระหมดไปแล้วเนาะ สวัสดีน้องพิมพ์นะครับ น้องพิมพ์เข้ามาตั้งแต่ตอนเริ่มเลยทำไมเวลาพิมพ์เข้ามาไม่มีใครเข้ามาเนาะ หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์กันนะครับ กับการสร้างช่อง YouTube แบบพื้นฐานนะครับ ยังไม่ต้องสนใจเรื่องการอัพวิดีโออะไรนะ เข้ามาทำการสร้างมันไปก่อนแล้วกัน ถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ วิธีการเปิดช่อง YouTube อะไรยังไงนะ หรือมีปัญหาก็ลอง inbox มาคุยกัน ถ้ามันเป็นปัญหาที่ลุงกันรู้นะครับ ก็จะพยายามตอบให้ได้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องลุงกันนะครับสำหรับวันนี้ลุงกันคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทั้งเพจลุงกันนะครับ แล้วก็ทั้งช่อง YouTube ของลุงกันด้วยนะครับสำหรับสาระความรู้ในวันนี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย แล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย วันนี้ไม่เปิดเพลงลานะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อขี้เกียจอัดคลิปใหม่จะได้เอาอันนี้ไปใช้บน YouTube ได้เลย โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย